าม
สวัสดีครับ ผมนายประภาวิทย์จันทบูรณ์ครับ รหัสประจำตัว ศูนย์หกเก้า ครับ วันนี้จะมาอธิบายจังหวะ สี่ จังหวะ ของเครื่องวาล์วไทมิ่งไดอะแกรมครับ จังหวะแรกครับ จังหวะดูด ลูกสูบจะลงจากศูนย์ใต้บนลงสู่ศูนย์ใต้ล่าง วาล์วดีจะเปิดครับ ต่อมาครับจังหวะอัด ลูกสูบจะขึ้นจากศูนย์ใต้ล่างสู่ศูนย์ใต้บนครับ วาล์วไอดีไอเสียไม่เปิดครับ ต่อมาครับ จังหวะระเบิดครับ ลูกสูบจะลงจากศูนย์ใต้บนลงสู่ศูนย์ใต้ล่างครับ ต่อมาครับ จังหวะคายครับ วาล์วไอเสียจะเปิดครับ ลูกสูบจะขึ้นจากศูนย์ใต้ล่างสู่ศูนย์ใต้บน ต่อมาครับ overlap วาล์วดีจะเปิด วาล์วเสียจะเปิดพร้อมกันครับ ขอบคุณครับ